และเธอเข้ามาในสถานที่นี้ มีธุระอะไรหรือ
ที่หม่อมฉันเดินทางมาในวันนี้ หม่อมฉันนวลจันทร์ มาตามหาผัวเพคะ
มาตามหาผัว <laughs> เจ้าได้ยินไหม เขาบอกว่าเขามาตามหาผัว นวลจันทร์ เธอคงมาผิดที่แล้วกระหม่อม เพราะสถานที่นี้ ไม่มีผัวของเธอหรอก
มีสิเพคะ เพราะคนที่นั่งอยู่ตรงนั้น มีชื่อว่าพี่ขวัญฟ้า ผัวของหม่อมฉันเองเพคะ
อีนวล
ช้าก่อนไหมคะ ทรงได้โปรด หม่อมฉันคิดว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับผู้หญิงด้วยกัน ปล่อยให้หม่อมฉันสร้อยสุนทรีผู้นี้เป็นผู้จัดการแทนนะเพคะ
ได้ พ่อยกให้
ขอพระทัยเพคะ หล่อนใช่ไหมที่ชื่อว่านวลจันทร์น่ะ
เพคะ
ดีใจที่ได้เจอกันนะ ตายแล้ว คงจะเป็นครั้งแรกนะ ที่ฉันได้เห็นเธอเนี่ย ฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่าเรื่องระหว่างเธอกับพี่ขวัญฟ้า มันน่าจะจบไปตั้งนานแล้วอะ เรามาคุยเรื่องระหว่างเธอกับฉันจะดีกว่า เธอรู้อะไรบ้างไหม ว่าเธอกล้ามากเลยนะ ที่เหยียบย่างในสถานที่แห่งนี้ มาชี้หน้าทวงสิทธิ์ความเป็นเมีย ต่อพี่ขวัญฟ้า ทั้งๆที่พี่ขวัญฟ้า เขากำลังจะแต่งงานกับฉันอยู่อะ
แต่งงาน หมายความว่ายังไงเพคะ
ก็อย่างที่เธอเห็นไง เขากำลังจะแต่งงานกับฉัน และได้เป็นว่าที่พระสวามีของฉันไปแล้ว
ไม่จริง
ให้นามว่าสมุติวงศ์ แล้วนี่เธอกล้าได้ยังไง ฮะ ฉันบอกไว้ก่อนเลยนะ คนอย่างเธอเนี่ย มันก็แค่ผู้หญิง ไร้ยางอาย เธอก็แค่นางเฉลยเท่านั้นแหละ แล้วพี่ขวัญฟ้าเขาไม่เคยรักคนอย่างเธอเลย เพราะเขาเลือกที่จะรักคนอย่างฉัน เขารักฉันคนเดียวเท่านั้น ตัดใจซะเถอะนะอีนวล แต่ดูไปดูมาแล้วเนี่ย รูปร่างหน้าตาของเธอ ก็ยังสวย ยังสาว และก็ยังเด็ อยู่ด้วย ไปเริ่มต้นใหม่เถอะอีนวล คนอย่างเธอเนี่ยจะมีผัวสักกี่คนก็ได้ ไม่น่าเกลียด ไม่มีใครเขาว่า แต่สำหรับฉัน สร้อยสุนทรีผู้นี้ ฉันจะต้องมีพระสวามีแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าฉันอาย ฉันอายที่จะต้องเริ่มต้นใหม่กับใครหลายคนยังไงล่ะ
อ๋อ องค์หญิงอาย ที่จะต้องมีผัวหลายคน
ใช่
แต่องค์หญิงไม่อายหรอกเพคะ ที่แย่งคนหนึ่งเข้ามา
อีนวล นี่ต่อหน้าพระที่นั่ง มึงยังกล้าปากดีอยู่อีกเหรอ ดีเหมือนกัน แบบนี้ฉันชอบ เก่งกล้าดีนี่ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ คนอย่างฉันสร้อยสุนทรีผู้นี้ จะไม่พูดจาอ้อมค้อม เอาเป็นว่า ฉันจะไม่เอาเปรียบคนอย่างเธอ และฉัน จะไม่ให้เธอได้กลับไปมือเปล่า บอกมา พี่ขวัญฟ้าเนี่ย เท่าไหร่
ขอเดชะ หม่อมฉันนวลจันทร์เป็นสาวบ้านนอก ตั้งแต่หม่อมฉันเกิดมา หม่อมฉันไม่เคยได้ยิน คำว่าขาย
อะไรนะ
คำว่าซื้อ มันหมายความว่ายังไงหรอเพคะหม่อมฉันไม่รู้
นี่มึงไม่รู้เรื่องอะไรเหรอฮะอีนวลฮะอีโง่ กูจะบอกมึงให้ก็ได้อีถอย
โอ้ย หม่อมฉันไม่รู้จริงๆเลยเพคะ ผู้หญิงพูดอะไรอ่ะ
เช่า ก็ไม่ให้ ทั้งขายก็ห่วง ทออีเมียหลวง ใจร้าย
องค์หญิง
ขายได้เงินมา มึงก็หาผัวใหม่ ยังได้ เงินใช้อีกเฉยๆของแบ่งกันใช้ เอาผู้ชายมาแชร์หรือรอนจะแฟร์ให้ฟรี
ไม่นะเพคะ
อย่าว่าใจดำถ้าทำปากดี อย่าคิดยวนยีเยาะเย้ย
แต่พี่ขวัญฟ้าหม่อมฉันเถิด
เสียทองท่วมหัวขายพวกมาเถอะ ขายเถอะขายเถอะเนื้อที
หม่อมฉันทำไม่ได้อะ
อย่าทำเป็นมารฉันเงินมากมี อย่าทำโอ้ยช่วยเอ่ย แม่สร้อยสตะเล เอาเงินมา
คืนกระหม่อมให้หม่อมฉันเถิด
เอามานี่ ขอบใจมาก กูจะ เอาเงิน ฟาดหัว เอาไป เพื่อซื้อเอาผัว เฉลย ได้เงินแล้วก็ใส่หัวไป
ฟังเสียง สดับ คน สัปดน มาพูดหวังผล ซื้อผัว เงินทองกองให้ไม้ฟาดหัว มันซื้อควายวัว เลยไหว เธอเป็นสาวแซ่ ไม่เคยซื้อ ทำไมไม่ซื้อ ผัวโสด
อีล้วน
หนุ่มแกก็เมา จะเอาให้หมด เอาผล ประโยชน์ มาเยย พ่อแม่ สอนสั่ง ได้ฟังไว้ มีผัว ไว้ขาย ไม่
โอ้โห อีล้วน เอาแล้วครับ เฮ้ย
ปล่อยมันฉันจะฆ่ามัน
พอได้แล้ว
ไม่อายทหารบ้างหรือไง พอแล้ว
เสด็จพ่อ
ไป
มันฉีกหน้าลูกอะ
ขึ้นไป พอแล้วลูก
ไม่สกตะเล็ด
อะไรกัน
ไปเก็บเงินเดี๋ยวนี้
ฉันทนไม่ไหวแล้ว กระหม่อมฉันขอเวลา5 นาทีพี่ยะค่ะ
พ่อให้แค่3
5
2
5
1
3 เดือน
3 ชั่วโมงคุยเต็มที่ไปเลยลูก
เสด็จพ่อ
แค่3 ชั่วโมงเองนะ
3 ชั่วโมงมันก็นานนะเพคะ
พ่อบอกเขาไปแล้วว่าเขาขอแค่5 นาที
ไม่ เสด็จพ่อมันหมดเวลาแล้ว
พ่อบอกไปแล้วนะ
ไม่ยังไงเสด็จพ่อก็ต้องช่วยลูก
เออ
เพียวฟ้า
ใจเย็น
ไปเดี๋ยวนี้เลย
เพียวฟ้าจริงๆด้วย
เอ้ยไอ้หนู ดูเวลาสิลูกเหลือ2 นาทีกว่าแล้ว เวลานะดูดิดูพอบอกให้ไปแล้ว
บอกแล้วใช่ไหม
บอกแล้วบอกแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะลูกนะ
ทำไมพี่ทำแบบนี้
ทนหน่อยนะ
นวลฟังพี่นะนวล
นะ
พี่ทิ้งนวลกับลูกมาทำไม
ไป
พี่มีเหตุผล
กลับมา
ไม่
แค่พานวลมาที่นี่
ฉันใจร้อน
พี่วัน
ไม่ได้
นวล
ไอ้หนูนี่นะ
พี่วันพานวลมาที่นี่
เอ้ย
บอก
ไอ้หนู ดูเวลาสิลูกเหลือทีกว่าแล้ว ดูสิลูกพอบอกให้แล้ว
บอกแล้วใช่ไหมเสด็จพ่อ
บอกไปแล้วบอกไปแล้ว
ดีแล้ว
นะพอบอกไปแล้วแป๊บเดียวเองนะ
ไม่อะ
เอ๊ะ
ไปอีกรอบหนึ่ง
ก็พอบอกไปแล้วเนาะ
เสด็จพ่อ จับแยกเลยก็ได้
เฮ้ยไอ้หนู
3 เดือน
กูก็ไม่ได้ว่าอะไร พ่อเหมือนจะพากูโดนไปด้วย ไม่เอาหรอก
นวล มาที่นี่ได้ยังไงนวล
พี่ขนฟ้า พี่รู้ไหม ตั้งแต่นวลสิ้นแม่ไป นวลก็ไม่เหลือใครเลย นวลมีแต่พี่เพียงคนเดียว
นวล
แล้วมาวันนี้ พี่จะทิ้งนวลกับลูกไปเลยเหรอ
นวลฟังพี่นะนวล
แล้วชีวิตนวลกับลูกจะอยู่ยังไงอะ
นวลกับลูก คือชีวิตพี่ พี่รักนวลที่สุด และพี่ก็จะไม่รักใครอีกนอกจากนวล แต่ที่พี่ทำอยู่ตอนนี้ พี่ทำเพื่อปกป้องชีวิตนวลกับลูก พี่จะไม่ยอมให้นวลกับลูกต้องมาตกอยู่ในอันตรายเพราะพี่ พี่ต้องขอโทษนวลด้วยนะ ที่พี่ ไม่สามารถ ที่จะกลับไปพร้อมกับนวลกับลูกได้
ทำไม
นวล
นวลไม่ต้องการแบบนี้นวลไม่ต้องการนะ
สิ่งสุดท้ายที่พี่จะมอบให้กับนวล คือสร้อยช้างสามเศียรเส้นนี้ พี่ไม่รู้ว่า ความเป็นมาของสร้อยเส้นนี้นะ มันเป็นยังไง แต่พี่เชื่อเสมอ ว่าสร้อยช้างสามเศียรมันต้องมีความสำคัญอะไรบางอย่าง พี่ให้นวลเก็บเอาไว้นะนวล นวลต้องเก็บรักษามันไว้ให้ดี และนวลต้องสัญญารับปากพี่ ว่านวลจะดูแลลูกของเราให้ดีที่สุด นวลต้องดูแลลูกให้ดีที่สุด และรีบพาลูกไปจากที่นี่
ไม่
ตอนนี้นวลรอดพ้นจากการเป็นเฉลยแล้ว รีบพาลูกไปให้ไกลจากที่นี่ ไปให้ไกล แล้วอย่ากลับมาหาพี่อีกนะนวล นวล
ไม่ กลับไปกับนวลกลับไปกับนวลสิ ไม่ ไม่
เลี้ยงลูกให้ดีนะนวล เก็บรักษาสร้อยช้างสามเสียนให้ดี รีบพาลูกไปจากที่นี่ และอย่ากลับมาหาพี่อีก พี่รักนวลกับลูกนะ พี่ขอโทษนะนวล รีบไปสินวล รีบไปจากที่นี่ พี่บอกให้รีบไปไงนวลรีบไปสิ
เดี๋ยวก่อนพี่คนฟ้า ในเมื่อพี่ไม่ต้องการนวลกับลูก นวลก็จะยอมออกไปจากชีวิตพี่ แต่ก่อนที่นวลจะไป นวลอยากจะถามพี่ พี่จำดาบเล่มนี้ได้ไหม พี่จำคำสาบาน ที่พี่ได้ให้กับแม่ของนวลได้ไหม พี่จำได้ไหม
หันมามอง
สมุติวงศ์
แม่
ขวัญฟ้าทำใจไม่ได้
สมุติวงศ์
ถึงกับเป็นลมไปเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ
อีนวลจันทร์
อ้า
ถ้ามึงจะเข้ามาแล้วทำลายความสุขลูกกู
วเฮ้
ก็ยังมีชีวิตรอด
มันจะมีตั้งใจ
ฆ่ามันทิ้งเลย
พระเจ้าค่ะ
ได้โปรดมันจะมีผมฉันด้วย
อีนวล
สั่งให้ชีวิต
มึงหมดทางหนีแล้วเว้ย
นวลจันทร์
ถึงมึงมีปีกมึงก็หนีคนอย่างกูเท้าคำลือไปไม่ได้
หนูขอร้อง ไม่
ตาย
อย่า
อ้าว
ทำอะไรหนูกับลูก
เย้
หนูขอร้อง
ฆ่ามันเลยลูก
เฮ้ย หยุดมาแล้วครับคนเก่ง
นวล
อ้าวเฮ้
ฆ่ามัน
ฆ่าอะไรแล้ว
พี่น้องจะรู้ว่า
ไอ้วันนั้นแกงไปผ่านฟ้าพาไปสู้แล้ว
ไอ้วันนั้นเก่งจริงหรือไม่
สู้ กลัวยังวะ วันนั้นกูประมาทไปหน่อย แต่วันนี้ กูเอาจริงเอามา
ได้พิสูจน์ฝีมือทุกคนเห็นเอ้ยความโมโห
โอ๊ยไอ้นุ่น
ตัดขานี่ไปแล้วครับอ้าวเอ้
ตัวมัน